เพื่อนหญิงห้าร้อยคนดื่มเหล้า นางวิสาขาอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถี ได้รับการยอมรับนับถือ และเป็นต้นแบบที่ชายทั่วไปต้องการให้ภรรยาของตนมีวัดปฏิบัติอย่างนางวิสาขาบ้าง จึงมอบภรรยาของตนให้ติดตามนางวิสาขา ไปสวนก็ดี หรือไปพระวิหารฟังธรรมก็ดี หวังว่าภรรยาของตนจะเป็นอยู่อย่างไม่ประมาท คราวหนึ่ง มีงานมหรสพเกี่ยวกับการดื่มสุราตลอดเจ็ดวัน พวกนางจัดเตรียมสุราให้สามีของตนไปร่วมงาน ในวันที่แปด พวกเขาก็ออกไปทำการงานตามปกติ เมื่อมีสุราเหลืออยู่ พวกนางจึงหารือกันว่าจะดื่มสุรากัน โดยที่พวกสามีไม่รู้ ได้ซ่อนสุราไป แล้วไปชวนนางวิสาขาว่า พวกตนต้องการจะเที่ยวชมสวน นางวิสาขาก็ออกไปกับพวกนาง ระหว่างนั้น พวกนางก็นำสุราที่ซ่อนมาดื่มกินกันจนเมามาย นางวิสาขาทราบแล้วคิดว่า ไม่สมควรเลย หากพวกอัญญเดียรถีรู้เข้า ก็จะติเตียนว่า สาวิกาทั้งหลายของพระสมณโคดมดื่มสุรา แล้วกล่าวตำหนิพวกนางว่า นี่แน่แม่ เธอทั้งหลายทำกรรมไม่สมควร ทำให้อัปยศถึงฉันด้วย หากสามีของพวกเธอรู้ก็จะโกรธพวกเธอ เธอจะทำอย่างไรกัน พวกนางตอบว่า พวกเราจะบอกว่าเราเป็นไข้ พวกนางกลับถึงเรือนของตนแล้ว ลวงสามีว่าเป็นไข้ พวกสามีสอบถามภรรยาของตนว่า เพื่อนเธอคนนั้นคนนี้ไปไหน ทำไมไม่ช่วยกันดูแลภรรยาของเรา นางก็ตอบว่า ได้ยินว่าเป็นไข้เหมือนกัน พวกสามีคิดว่าอาการอย่างนี้น่าจะเกิดจากการดื่มสุราที่เหลืออยู่ จึงทุบตีภรรยาของตน ต่อมาก็มีมหรสพในพระนครอีก พวกนางไปชักชวนนางวิสาขาอีก คราวนี้นางวิสาขาปฏิเสธว่า พวกเธอทำความอัปยศแก่ฉัน ฉันจะไม่ไปกับพวกเธออีก พวกนางกล่าวว่า พวกเราจะไม่ทำอย่างนั้นแล้ว นางวิสาขาจึงรับปากบอกให้ทุกคนไปเตรียมตัว เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ฤทธิ์เหล้ากำเริบ หญิงเหล่านั้นไปจัดแจงแต่งตัวและให้คนถือของหอม ดอกไม้ไปด้วยพระอบ ส่วนพวกนางแอบหิ้วขวดใส่เหล้าเท่ากำมือด้วยมือตนเอง คลุมด้วยผ้าผืนใหญ่ เข้าไปพระวิหารพร้อมกับนางวิสาขา ถวายบังคมแล้วนั่งลงตรงหน้าพระพักตร์ จากนั้นแอบดื่มสุรากัน ส่วนนางวิสาขาก็กราบทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่พวกนาง ขณะที่พวกนางนั่งตัวสั่นด้วยฤทธิ์เมาสุรา แสดงอาการอยากรำอยากฟ้อน ลำดับนั้นมีเทวดาพวกมารต้องการเข้าสิงพวกนาง แล้วจะทำให้นางปรบมือ หัวเราะฟ้อนรำ พระพุทธเจ้าทรงทราบแล้ว ทรงปิดโอกาสไม่ให้มารทำเช่นนั้น และเพื่อจะทำให้หญิงพวกนั้นสลดสังเวชใจ จึงทรงเปล่งพระรัศมีจากพระโรมาระหว่างพระโขนง คือขนระหว่างคิ้ว ทำความมืดมนอนธการให้เกิดขึ้น พวกนางกลัวตายจึงส่างเมา ทรงแสดงธรรม พวกนางบรรลุธรรม พระพุทธเจ้าทรงหายพระองค์จากที่ประทับนั่ง ไปประทับยืนอยู่บนยอดเขาสุเนรุ ทรงเปล่งพระรัศมีจากพระอุณาโลม คือระหว่างคิ้ว เกิดแสงสว่าง เหมือนพระจันทร์ขึ้นตั้งพันดวง ตรัสแก่หญิงพวกนั้นว่า พวกเธอ เมื่อมาอยู่ในสำนักของเราแล้ว ประมาท หาควรไม่ เพราะความประมาทของพวกเธอ ทำให้เทวดาหมู่มารจะได้ช่อง จะทำให้เธอแสดงอาการอันไม่ควร บัดนี้ พวกเธอพึงทำความอุตสาหะ เพื่อให้ไฟราคะเป็นต้น ดับไปจึงควร แล้วตรัสพระคาถาว่า เมื่อโลกสันนิวาส อันไฟลุกโพลงอยู่เป็นนิจ พวกเธอยังจะร่าเริงบันเทิงอะไรกัน เธอทั้งหลาย ถูกความมืดคืออวิชชา ปกคลุมแล้ว ทำไมจึงไม่แสวงหาประทีปเล่า จบเทศนาหญิงห้าร้อยคนนั้น บรรลุโสดาปัตติผล อรรถกถาชาดกเล่าต่างจากอรรถกถาธรรมบทหลายจุด อรรถกถาชาดกเล่าไว้ดังนี้ สมัยหนึ่ง พระนครสาวัตถี มีงานมหรสพสุรา คือเป็นช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้มีการดื่มสุรากันอย่างกว้างขวาง พวกเพื่อนห้าร้อยคนของนางวิสาขา ถูกพวกสามีทิ้งให้อยู่บ้าน ส่วนพวกตนไปร่วมมหรสพนั้น พวกนางจึงได้ช่วยกันจัดเตรียมสุราเพื่อที่จะไปร่วมดื่มกันในงาน จากนั้นจึงพากันไปที่บ้านของนางวิสาขา ชักชวนว่า เพื่อนรัก พวกเราไปงานมหรสพกันเถิด นางวิสาขาปฏิเสธว่า มหรสพนี้เป็นมหรสพสุรา เราจะไม่ดื่มสุรา พวกนางต่อรองว่า เราจะออกไปด้วยกัน ตัวท่านก็จงไปถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนพวกเราจะไปร่วมเล่นมหรสพ นางวิสาขาจึงรับคำว่า อย่างนั้นก็ได้ ซึ่งนางวิสาขาไม่ได้ล่วงรู้แผนดื่มสุรา และแผนที่จะอาศัยนางบังหน้า เพื่อไม่ให้สามีสงสัย เนื่องจากผู้ชายเหล่านั้นต่างนับถือนางวิสาขา เมื่อรู้ว่าภรรยาออกไปกับนางวิสาขา ก็จะสบายใจ นางวิสาขาส่งคนไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า พวกนางจะเข้าไปฟังธรรม แล้วนางเองก็ถือของหอมและดอกไม้ มีเพื่อนๆห้าร้อยคนแวดล้อม เข้าไปในพระเชตวันวิหารเพื่อฟังธรรม ระหว่างเดินทางไปนั้น พวกเพื่อนได้แอบดื่มสุราไปพลาง และดื่มหมดที่ซุ้มประตูวิหาร แล้วเข้าไปนั่งฟังธรรมกับนางวิสาขา ขณะพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่นั้น พวกนางบางคนก็ฟ้อนรำ บางพวกก็ใช้มือใช้เท้าเคาะพื้น จับต้องกันและกัน คือคะนองมือคะนองเท้า จนเกิดการทะเลาะวิวาทกันเอง พระพุทธเจ้าทรงทราบแล้ว ทรงเปล่งพระรัศมี ออกจากพระโขนงคือคิ้ว ทรงประสงค์ให้หญิงเหล่านั้นเกิดความสลดสังเวชใจ หญิงเหล่านั้นสลดใจเกิดความกลัวตาย ได้ส่างเมา พระพุทธเจ้าทรงหายจากที่ประทับนั่ง ไปประทับยืนอยู่ยอดเขาสิเนรุ เปล่งพระรัศมีออกจากพระอุณาโลม คือระหว่างคิ้ว เป็นประดุจว่ามีพระจันทร์และพระอาทิตย์มากถึงพันดวง ขณะที่ยังประทับยืนอยู่บนยอดเขานั้นแล ได้ตรัสพระคาถาว่า ท่านทั้งหลาย จะมัวร่าเริงบันเทิงกันอยู่ทำไม ในเมื่อโลกกำลังลุกเป็นไฟอยู่เนืองนิด ท่านทั้งหลายถูกความมืดมิดห่อหุ้มแล้ว ทำไมยังไม่แสวงหาแสงประทีปอันเป็นที่พึ่งเล่า จบพระเทศนาหญิงทั้งห้าร้อยคนนั้น บรรลุโสดาปัตติผล พระพุทธเจ้าเสด็จกลับมา ประทับนั่งบนที่ประทับใต้ร่มเงาของพระคันธกุฎี